สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่เราจะโหลดฟอนต์ออกไปใช้งานได้ยังไง ก็คือจะเป็นฟอนต์ฟรีนะครับ และจะมีฟอนต์ที่เสียเงินก็มี แต่วันนี้มาแนะนำฟอนต์ฟรีๆกัน โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยครับ เรามาติดตามดูครับในคลิปนี้ โอเคครับ อันดับแรกเนาะเราเข้าไปที่ Google ก็ได้ครับเราพิมพ์คำว่าฟอนต์นะครับ ฟอนต์เข้าฟอนต์ปุ๊บ เราจะเห็นเว็บไซต์เลยนะครับผม จะช้านิดนึงนะครับผมพอเราเข้าฟอนต์ปุ๊บ เราจะเห็นเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผม นี่คำว่าฟอนต์ www.font.com นะครับผม พิมพ์ตามนี้เลยก็ได้ครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับพอมาปุ๊บใช่ไหม นี่ คลิกตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครจะเข้าไปโหลดครับผม โอเค หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีฟอนต์แต่ละตัวนะครับ สวยๆ มากมายนะครับ เพราะตัวนี้ผมใช้มาหลายปีแล้วก็ส่วนมากก็เน้นของฟรีนะครับผม เพราะว่าฟอนต์ฟรีก็สวยอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปซื้อก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ฟอนต์ที่มันเสียตังค์จริงๆ ก็อุดหนุนเว็บนี้ก็ได้นะครับผมว่าคุ้มค่าครับผมกับการลงทุนมันก็จะมีฟอนต์เนี่ยครับ วิธีดูฟอนต์ต่างๆผมลองคลิกสักอันเนาะนะฮะก็ Muffin FC Muffin นะครับเน็ตช้าครับผมนี่ฮะก็จะประมาณนี้ครับผม ฟอนต์มีหลายแบบมากครับ เราสามารถเลือกใช้ตามกาลเทศะงานต่างๆก็ได้ครับอันนี้ก็จะประมาณเป็นงานวันเกิดอะไรเงี้ยฮะก็ลองเข้าไปพิมพ์กันดูก็ได้ครับนะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับนี่ฮะเมื่อคลิกดาวน์โหลดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ฟอนต์ด้านล่างนี้ แสดงว่าข้าพเจ้าได้ตกลงปฏิบัติตามสัญญาอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะฮะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในไฟล์ก็จะมีเป็นไฟล์ฟอนต์นั่นนู่นนี่เห็นไหมครับเขาก็จะมีให้อุดหนุนฟอนต์เขาด้วยนะครับ ก็เป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่เราสามารถอุดหนุนผลงานศิลปินเหล่านี้ได้ครับนะฮะเราก็คลิกเข้ามาดูได้นะฮะมันก็จะมีเลือกมากมายหลายแบบครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูก็ได้ครับ มันก็ผมว่ามันก็สวยงามอยู่ครับ เพราะว่าเว็บไซต์ font.com นี้ก็คัดแต่สวยๆมาเลยครับนะฮะสวยๆทั้งนั้นครับ นะครับมันก็จะมีหลายหน้าเลย มีอัปเดตเว็บไซต์นี้คืออัปเดตฟอนต์ตลอดไม่เก่าเลย แล้วก็แบบไม่ล้าหลังเลยครับ มันอัปเดตตามเทรนด์เลย นะฮะก็จะมีพวก นี่ ออกแบบและจัดทำฟอนต์นะครับ สามารถจ้างเขาได้นะครับ นี่ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถโหลดฟอนต์ไปได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนหรืออยากให้ผมสอนเรื่องอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าผมว่างเมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตสินค้า ต่างๆ หรือว่า วิธีการทำให้ สินค้าเราขายได้เร็ว วิธีการใช้ฟอนต์ในการตกแต่งรูปอะไรเงี้ยฮะ หรือไม่ก็หาช่องทางต่างๆ ให้เพื่อนๆได้มีรายได้กันเข้ามานะครับ ตรงนี้ผมก็ช่วยฟรีๆ แล้วก็ไม่คิดค่าคอร์สผมไม่มีคอร์สนะครับ ผมไม่มีคอร์สเรียนต้องเรียนไปมีก่อน ก็สอนเพื่อนๆฟรีๆเลยเพราะว่า ก็ ช่วยเพื่อนๆมีรายได้ในช่วงโควิดนี้นะครับ อย่าลืมให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ